อีกพิกัดหนึ่งค่ะเราขยับต่อเนื่องเลยนะคะไปดูพื้นที่การมีส่วนร่วมและพื้นที่สร้างสรรค์เป็นกิจกรรมของคนรุ่นใหม่ค่ะพิกัดนี้รายงานจากพื้นที่ภาคอีสานค่ะคุณผู้ชมโรงเรียนขอนแก่นวิทยายนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ปักหมุดรายงานโดยคุณเพลงดาวชมภูพานและเพื่อนๆของเธอค่ะ เธอเล่าว่ามีการใช้ละครเพื่อสื่อบอกเล่าถึงสถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมในพื้นที่บ้านของเธอนะคะคือบ้านคำบอนหมู่บ้านแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นหมู่บ้านที่กำลังจะมีหลุมฝังกลบขยะแล้วอยู่ใกล้ชุมชนมันจะกลายเป็นพื้นที่รองรับขยะจำนวนมากจากเมืองขอนแก่นก็สร้างความกังวลใจให้กับเยาวชนในพื้นที่ค่ะ Junk Play Community Theatre ค่ะ ละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นหนึ่งในกิจกรรมการเรียนรู้ของค่ายเรียนรู้จากเมืองสู่ป่าครั้งที่หนึ่งครั้งนี้น้องๆในชุมชนหวังว่าละครที่พวกเขาสร้างขึ้นจะช่วยสร้างสรรค์สร้างความตระหนักให้เพื่อนๆซึ่งอยู่ในเมืองหรืออยู่ไกลออกไปเห็นความสำคัญของปัญหาขยะและสิ่งแวดล้อมหันมาช่วยกันลดขยะจากต้นทางค่ะ
ก็หลังจากที่เราได้ไปลงชุมชนมานะคะ เราก็ได้รับฟังเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการที่ชาวบ้านมีรายได้ลดลงหลังจากที่มีโรงงานไฟฟ้าเข้ามาตั้งค่ะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการศึกษาที่เด็กในชุมชนยังเข้าไม่ถึง เราก็เลยได้นำตัวปัญหาเหล่านี้ค่ะมาต่อยอดในเรื่องเพื่อที่จะให้คนในเมืองของเราเนี่ยได้รับรู้ปัญหาตรงนี้ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มแรกๆมาเลยอะเหมือนสิ่งที่เขาใช้สื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อการเมืองเรื่อง ต่างๆเกี่ยวกับปัญหาสังคมอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นสื่อที่เข้าถึงง่ายก็คือเป็นละครที่คนเขาสามารถดูแล้วเสพ แล้วเขาก็แบบนำไปคิดได้ผมเลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอาละครมาแสดงเป็นการอนุรักษ์แล้วสื่อออกไปให้เขาได้รู้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสื่อที่แบบเข้าใจได้ง่ายแล้วคนเขาจะได้ตระหนักด้วยครับ
เป็นหนึ่งในภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าพลังคนรุ่นใหม่มีความสำคัญต่อการคิดออกแบบการเปลี่ยนแปลงให้ตอบโจทย์อนาคตของเมืองนะคะ